ครูเอครับ
ค่ะ
อยากจะทำประกันชั้นหนึ่ง อยากให้ครูเอแนะนำหน่อยครับ
ยินดีค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูเอ๋ต้องถามกลับไปก่อนค่ะว่ารถที่ลูกค้าใช้เนี่ยเป็นรถยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร ปีไหน และป้ายทะเบียนจังหวัดอะไร รวมถึงลักษณะการใช้รถว่าใช้รถในเชิงพาณิชย์ หรือใช้ในส่วนตัว เพราะว่าเราจะต้องวิเคราะห์ค่ะว่ารถที่ลูกค้าใช้นั้นจะเหมาะกับแบบประกันแบบไหนบริษัทอะไร เนื่องจากว่าแต่ละบริษัทก็จะมีนโยบายที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแก่ลูกค้านะคะ รายละเอียดตรงนี้จะต้องแจ้งรวมถึงถ้าเกิดว่าลูกค้ามีประกันภัยเดิมอยู่แล้วนะคะ ให้ส่งหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนั้นมาให้ครูเอด้วย เพราะอะไรเราจะได้รู้ว่าประกันเดิมที่มีอยู่นั้นดีเพียงพอแล้วหรือยัง เนื่องจากว่าประกันชั้นหนึ่งค่ะ ทุกๆปีหากเรามีประวัติดี เราจะได้ส่วนลดเบี้ยประกันด้วย หากความคุ้มครองเดิมดีอยู่แล้ว และเบี้ยประกันปีต่อนั้นถูกอยู่แล้ว เราอาจจะสามารถถือต่อของเดิมได้เลย ดังนั้นทุกครั้งที่จะขอเช็คเบี้ยประกันชั้นหนึ่งแจ้งรายละเอียดนะคะ รวมถึงประกันเดิมมา ครูเอจะช่วยวิเคราะห์ให้ค่ะว่าทำประกันแบบไหนดีที่สุดสำหรับรถของลูกค้าค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ครูเอได้ดีลกว่า สิบ บริษัทชั้นนำที่จะสามารถวิเคราะห์แบบประกันที่เหมาะสมกับรถของลูกค้าได้ ดังนั้นส่งข้อมูลมาค่ะ แล้วเราจะดูแลให้ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล